หนุ่มรับใช้ที่รัก อี พี แปด ผู้แต่งองุ่นพวงใหญ่ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ เซนหันไปสบตาคู่เย็นช้าที่จ้องมองพ่อบ้านอย่างเฉยเมย เจ้ามองข้าแบบนี้หมายความว่ายังไง เซนถึงตามอง พ่อบ้านถูกไล่ออกจากคฤหาสน์มาแล้ว ก็ต้องมาอยู่ที่บ้านของตนเองอยู่แล้ว แต่ดูท่าทางเย็นชาของเอริกกับเรื่องของพ่อบ้านราวกับไม่ใช่เรื่องของตนเอง คุณชายคงรู้เรื่องนี้สิ เขาไม่ควรแล้งน้ำใจต่อพ่อบ้าน แล้วใครบอกเจ้าว่าข้าจะไม่ให้พ่อบ้านอยู่ที่นี่ ในเมื่อบ้านหลังนี้ก็เป็นของพ่อบ้านเอง เอริกตอบเมื่อจ้องมองใบหน้าของเซนราวกับเขียนอักษรไว้บนใบหน้าว่าตนเองนั้นไร้น้ำใจ เอ๊ะ เสียงอุทานดังขึ้นราวกับประหลาดใจในคำตอบ ข้าไม่คิดว่า เจ้าไม่คิด แต่สีหน้าของเจ้านั้นบ่งบอกอย่างชัดเจนขนาดนี้แล้ว เจ้าไม่ต้องบอกข้าก็รู้ ขนาดนั้นเชียวเหรอครับ เอริกพยักหน้าตอบรับคำถามของเซน ยังดีที่บ้านหลังนี้มีสองห้องนอน ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องกังวล แม้บ้านหลังนี้จะเล็กเมื่อเปรียบเทียบกับคฤหาสน์แล้ว แต่เอริกรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น คุณชายเอริกคงไม่ลำบากใจที่ข้าจะย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ พ่อบ้านถามยังลำบากใจ ข้าไม่ได้คิดจะอยู่บ้านหลังนี้ตลอดไปหรอก ที่จริงพ่อก็ยกบ้านให้ข้าหลังหนึ่ง แต่ข้าจำไม่ได้ว่าบ้านหลังนั้นตั้งอยู่ที่ไหน แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วง พ่อของข้าได้ให้เลขาจัดการให้เรียบร้อยแล้ว อีก สองถึงสาม วันก็จะย้ายออกจากบ้านหลังนี้อยู่ดี แต่ข้าชอบบ้านหลังนี้ เซนพูดอย่างลำบากใจ ตนเองเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ภายในบ้านหลังนี้ได้ไม่นาน ก็ต้องย้ายอีกแล้ว จึงรู้สึกกังวลใจขึ้นมา บ้านหลังนี้เล็กเกินไปสำหรับพวกเราสองคน อีกหน่อยหากเจ้ามีลูก เด็กๆจะวิ่งเล่นกันยังไง อีกอย่างข้าไม่ชอบคนสอดรู้สอดเห็น บ้านหลังนี้ไม่มีความเป็นส่วนตัว ข้าชอบความเป็นส่วนตัวมากกว่า เจ้าจะได้ไม่ต้องฟังคำพูดเหลวไหล เซนสัมผัสได้ถึงความห่วงใย อันที่จริงเขาก็ไม่ได้คิดไปไกลถึงขนาดสร้างครอบครัว ในระยะเวลารวดเร็วเช่นนี้ เซนไม่ได้กล่าวต่อเพื่อเป็นการดีสำหรับทั้งสองฝ่าย สิ่งที่เอริกพูด ตนเองก็ต้องเผชิญอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ หากเมื่อถึงเวลานั้น ในเมื่อคุณชายเอริกต้องการสร้างครอบครัวของตนเองแล้วแล้วก็ ข้าในฐานะผู้อาวุโสที่สุด ในตอนนี้ขอแนะนำให้คุณชายจัดงานแต่งงาน ถึงแม้งานแต่งงานในครั้งนี้จะเป็นงานแต่งงานเล็กๆ และอาจจะไม่มีแขกมาร่วมงานเลยสักคนก็ตาม แต่ว่าข้า เซนมีท่าทีลังเล ทำไมล่ะ เจ้าไม่อยากแต่งงานกับข้าหรือไง ไม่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 ใช่แน่นอน เซนก้มหน้า เจ้ากลัวมาดาม เซนพยักหน้าทีๆ คุณชายเอริกเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของมาดาม หากแต่งงานกับคนรับใช้ที่เป็นโอเมก้าแล้วแล้วก็คงถูกคนอื่นดูถูกเหยียดหยามไปตลอดชีวิต ข้าไม่อยากให้ใครเหยียดหยามศักดิ์ศรีของคุณชาย เซน ข้ารักเจ้า ศักดิ์ศรีสำหรับข้าไม่สำคัญเท่ากับการมีเจ้าอยู่ร่วมกันไปตลอดชีวิต เอริกดึงอีกฝ่ายเข้ามากอด เมื่อเซนไม่ได้แสดงท่าทีขัดขืน แต่กลับยอมรับทำให้เอริกรู้สึกสบายใจมากขึ้น จึงเอ่ยเบาๆ ถ้าไม่ว่าอะไร พรุ่งนี้เลยเป็นไง แขกมีเพียงพ่อบ้านก็พอ เซนกระซิบข้างหูของอีกฝ่าย ผมรักคุณเอริก จากนั้นจูบที่แก้มของเอริกอย่างแผ่วเบา ตอนนี้ความหวานชื่นแทรกซึมเข้าไปในส่วนลึกของหัวใจของเอริก เขาตอบสนองอีกฝ่ายอย่างหิวกระหาย เสียงกระซิบท่ามกลางความหอมหวานของทั้งคู่ ผมคงต้องให้ทั้งคู่ย้ายไปทำกันที่ห้องนอน สงสารคนแก่อย่างผมบ้างเถอะครับ พ่อบ้านเอ่ยขัดจังหวะก่อนที่จะได้เห็นอะไรไปมากกว่านี้ อืม พ่อบ้านพูดถูก เอริกตอบหลังทั้งสองพากันเข้าห้องนอน ซึ่งเป็นโลกส่วนตัวของพวกเขา เอริกกอดเซนไว้แน่น เซนเองก็เช่นกัน พวกเขาจูบกันอย่างดูดดื่ม ไม่มีใครจะมาแยกพวกเราไปจากกันได้อีก ทั้งคู่ดำดิ่งในความหอมหวานกันและกัน ใบหน้าหล่อเหลาของเอริกในตอนนี้เผยให้เห็นถึงความอ่อนโยน แต่จูบเขานั้นกลับดุดัน ไม่ว่าริมฝีปากของเซน คอ ไหล่ ล้วนถูกฝ่ายโจมตีอย่างไม่ละเว้น เอริกลูบคลำร่างกายที่เริ่มสั่นเทาในอ้อมแขนของเขา เสียงครางอ่อนหวานเปล่งออกมา แววตาเอริกแฝงความลุ่มลึกไปด้วยไฟปรารถนา ทำไมวันนี้เอริกถึงได้เคี่ยวกราดตนขนาดนี้ อาจเป็นเพราะทั้งคู่ต่างเปิดใจกันอย่างหมดความกังวล ถึงได้กล้ารุกให้ตนเองยินยอมพร้อมใจมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ ไม่ว่าจะความจริงใจหรือความเชื่อใจ เหล่านั้นยิ่งทำให้ทั้งคู่ได้หล่อหลอมใกล้ชิดกันมากขึ้น โดยปราศจากความกลัว เซนเอื้อมมือรั้งต้นคออีกฝ่าย นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาเป็นฝ่ายรุก จูบซอกคอเอริก หู แก้ม และค่อยๆไล่ลงไป เสียงครางอย่างสุขสมของอีกฝ่าย บอกเซนว่าทำไมเจ้าถึงได้ร้อนแรงขนาดนี้ล่ะ ใบหน้าเซนร้อนเผา ก็เพราะตนกำลังตอบสนองความต้องการของเอริกไงล่ะ เขามีประสบการณ์ช่ำชองมากกว่าครั้งก่อนๆ ราวกับจงใจยั่วยวนให้เขาล่วงล้ำเข้าไปในช่องทางอันอ่อนนุ่ม เอริกค่อยๆสอดเข้าไปอย่างทนุถนอม วินาทีที่ลุกลาน เซนราวกับดำดิ่งอยู่ท่ามกลางกระแสความปรารถนา เอริกเซนหลุดปากเรียกชื่ออีกฝ่ายพร้อมกับจังหวะขยับสุดท้าย ก่อนทิ้งตัวลงบนแผ่นอกที่เปียกชื้นเหงื่ออย่างหมดแรง สัมผัสลูบไล้บนใบหน้าทำให้เซนสลึมสลือตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เอริกโน้มใบหน้าจ้องมองตาที่กระพริบไม่หยุด หากเจ้ายังไม่รีบลุกอีกแล้วก็ ข้าจะนอนต่อเป็นเพื่อนเจ้า ตื่นแล้วครับ น่าเสียดายจัง รีบลุกเร็วเข้า เช้านี้พวกเราสองคนต้องไปที่โบสถ์เซนขยับตัวลงจากเตียงด้วยความรู้สึกกระดาษอาย ทำเอาแก้มของเซนแดงก่ำ เขาเบือนใบหน้าหนีสายตาร้อนแรงที่จ้องมอง อีกฝ่ายเอ่ยขึ้น หากเจ้ายังเขินอายอยู่อย่างนี้ กระทั่งไปสายแล้วก็ข้าจะให้เจ้าไปในสภาพแบบนี้เลยดีไหมล่ะ นั่นคือคำเตือนล่วงหน้า หากตนเองยังกล้าถ่วงเวลา นึกสภาพไม่ออกเลยว่าจะอับอายขนาดไหน หากไปในสภาพเปลือยเปล่า เอริกหัวเราะ เจ้ารู้แล้วใช่ไหมว่าข้าเป็นคนแบบไหน เซนใช้เวลาเพียงเศษเสี้ยววินาทีเท่านั้น เขาจัดการตัวเองอย่างเรียบร้อย เราไปกันเถอะ เซนพยักหน้า ขณะเดินตามเอริกที่ยื่นมือข้างหนึ่งออกมา แล้วคว้ามือของเซน มุมปากของเขายกโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มบนใบหน้า ไม่ต้องกังวล เรื่องทั้งหมดจะผ่านไปได้ด้วยดี ได้สิ เอริกเชื่อได้อยู่แล้ว ทั้งคู่เริ่มเดินไปที่ถนน รถเก๋งสีดำคันหนึ่งจอดรอพวกเขาอยู่ เอริกดึงร่างเซนเข้ามาอยู่ข้างกายตน เพื่อให้แน่ใจว่าเจ้าจะไม่เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาอย่างกระทันหัน ไม่หรอกครับ ข้าไม่มีทางเปลี่ยนใจอย่างแน่นอน ตราบใดที่เอริกยังรักข้าอยู่ ดอมกำลังจ้องเซนด้วยสายตาเยาะเย้ย แกมีความสุขได้ก็แค่วันนี้เท่านั้นแหละ โอเมก้าโสโครก ขณะที่ทั้งสองกำลังขึ้นรถเก๋งด้วยกัน ไม่ทันได้สังเกตมอเตอร์ไซค์ที่ซุ่มมองพวกเขาอยู่ กระทั่งรถยนต์ได้เคลื่อนออกไป มอเตอร์ไซค์คันนั้นยังคงคอยขี่ตามประกบอย่างไม่ลดละ ราวกับรอคอยจังหวะ ทันทีที่เห็นสัญญาณไฟจราจรเปลี่ยนเป็นสีแดง ดอมยิ้มด้วยความดีใจ เพราะนั่นคือช่วงเวลาที่ตนเองรอคอย เซนนั่งตื่นเต้นโดยตนเองไม่ล่วงรู้เลยว่าหายนะกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ตนเองทุกที จู่ๆเสียงปืนดังขึ้น สองถึงสาม นัด ก่อนที่ทุกคนภายในรถเก๋งสีดำจะรู้ตัว เหตุการณ์เพียงช่วงเวลาสั้นๆ แม้เซนนั่งใกล้เขาขนาดนี้ แต่ตอนนั้นเอริกสัมผัสได้เพียงของเหลวข้นสีแดงที่ยังคงอุ่นไหลเปรอะเปื้อนบนเสื้อของอีกฝ่าย หลังจากได้สติ เอริกตะโกนออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยว รีบไปโรงพยาบาลเร็ว ท่ามกลางความตื่นตระหนกตกใจ คนขับเริ่มได้สติ รีบขับรถมุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลทันที เอริกโอบกอดร่างฝ่ายที่กำลังสลึมสลือ ห้ามหลับนะ นี่เป็นคำสั่งของข้า เจ้าต้องฟังคำสั่งของข้าสิเซน เอริกเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเทา เขาพยายามใช้มือกดห้ามเลือดที่กำลังไหลออกมาไม่หยุด ร่างกายของเซนเริ่มอ่อนปวกเปียก ใบหน้าซบกับแผ่นอกแกร่งของเอริก ลมหายใจรวยริน เสียงกล่าวอย่างแผ่วเบา ข้าคงไม่มีโอกาสได้อยู่กับ ยังไม่ทันพูดจบ คนในอ้อมกอดก็หมดสติไปเสียก่อน เซน เจ้าสัญญากับข้าแล้วไง ทำไมเจ้าเป็นคนเหลวไหลอย่างนี้ ข้าจะไม่มีวันยอมให้อภัยเจ้า หากเจ้าทิ้งข้า เสียงพูดปานใจจะขาดของเอริก ทำให้พ่อบ้านอดร้องไห้ไม่ได้ คุณชาย ท่านต้องเข้มแข็งไว้ ข้างหน้าอีกไม่ไกลก็จะถึงโรงพยาบาลแล้ว เซนต้องไม่เป็นอะไรอย่างแน่นอน ใบหน้าเอริกโกรธเกรี้ยวทำเอาพ่อบ้านตกใจ ได้แต่เสแสร้งทำใจสงบ และปลอบโยนอีกฝ่าย หากไม่มีเซนข้าจะทำยังไง เอริกยื่นมือไปจ่อปลายจมูกของคนในอ้อมกอด การกระทำของเขาทำให้พ่อบ้านยิ่งหวาดกลัว แม้กระทั่งลมหายใจที่แผ่วเบา แต่เขายังมีความหวัง เร็วหน่อยได้ไหม เอริกมุ่งความสนใจเพียงขอให้อีกฝ่ายถึงมือหมออย่างรวดเร็วเท่านั้น เขาจึงจะวางใจ สถานการณ์ในตอนนี้เขายิ่งต้องสงบควบคุมสภาพจิตใจของตนเองไม่ให้อาละวาดอีกฝ่าย เพียงเพราะต้องการไขว่คว้าโอกาสในการยื้อคนรักไว้อย่างสุดกำลัง ต่อให้เขาต้องสูญเสียอะไรตอนนี้ เอริกก็ยินยอม ทันทีที่ถึงโรงพยาบาล เอริกอุ้มร่างชุ่มเลือดของเซนวิ่งเข้าไปอย่างรวดเร็ว หลังจากเตียงมารองรับร่างที่ไม่ได้สติของอีกฝ่าย เอริกถึงกับหมดเรี่ยวหมดแรง เข่าทรุดลงไปนั่งกองกับพื้น สิ่งเดียวที่เขาทำได้ในตอนนี้ คือภาวนาขอให้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับคนรัก ท่ามกลางสายตาที่พร่ามัว เซนได้ยินเสียงกระทบของโลหะ กลิ่นยาฉุนทำเอาเขาสลบไปอีกครั้ง ความรู้สึกเดียวที่ยังคงหลงเหลืออยู่คือความเจ็บปวดทรมาน เอริกกังวลใจไม่หยุดเกือบสองชั่วโมงแล้ว หมอยังไม่ออกมาจากห้องผ่าตัด เขาจะทำยังไงดี ทำไมคนที่นอนอยู่บนเตียงถึงไม่เป็นเขา สมองรับรู้เพียงความสับสน ไม่ว่าจะเกิดเหตุใดขึ้นตอนนี้เขาทำได้เพียง รอคอยหมอเจ้าของไข้เท่านั้น ไฟห้องผ่าตัดถูกดับ เอริกรอหมอกล่าวด้วยสีหน้ากังวลใจ ตอนนี้คนไข้พ้นขีดอันตรายแล้วครับ แต่ยังคงต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด หัวใจของเอริกที่หนักอึ้งอยู่ก่อนหน้านี้ รู้สึกจิตใจปลอดโปร่งขึ้นมาก ขอเพียงเซนไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว เพียงแต่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะฟื้นขึ้นมาตอนไหน ในห้องผู้ป่วย เอริกนั่งอยู่ข้างเตียงของเซน เขากุมมืออีกฝ่ายไว้แน่น เซนที่อยู่บนเตียงนอนไม่ได้สติ คุณชายระวังตัวเองจะล้มป่วยลงอีกคน สุขภาพช่วงนี้ของคุณชาย แม้จะดีขึ้นแล้วก็ตาม แต่ยังคงต้องดูแลตัวเองอยู่นะครับ พ่อบ้านกล่าวอย่างเป็นกังวล ท่าทีของเอริกที่ไม่ยอมดื่มยอมกินอะไรเลย นอกจากนั่งเฝ้าข้างเตียงของเซน ขอบคุณพ่อบ้านที่ช่วยเตือนสติข้า ถ้าอย่างนั้น ฝากดูแลเขาแทนข้าสักครู่ พ่อบ้านพยักหน้ารับ เอริกลุกขึ้นยืนแล้วเดินออกไปจากห้องผู้ป่วย เขายืนนิ่งอยู่หน้าประตู เมื่อครู่เขาเห็นเงาตะคุ่มหนึ่ง เคลื่อนไหวผ่านไปจากบริเวณหน้าประตูอย่างรวดเร็ว ขณะที่กำลังเปิดประตูออกมาเพียงไม่กี่ก้าว เอริกหันควับกลับไปมองหน้าห้องผู้ป่วยอย่างรวดเร็ว ใบหน้าของเขาซีดขาวด้วยความตกใจ ดอมมองดูนาฬิกาของตัวเองคู่ใหญ่ ใบหน้าของเขาไม่แสดงอารมณ์ใดๆ ได้เวลาปิดจ็อบกันเสียที แกคงไม่มีโอกาสรอดเป็นครั้งที่สาม เขาหมุนตัวเดินเข้าไปในห้องผู้ป่วยเพื่อให้แน่ใจว่าตนเองไม่ลงมือพลาด ดอมพลิกตัวคนบนเตียงที่หันหลังให้เขาเพื่อมาดูใบหน้าให้แน่ใจ แกตายยากจริงโอเมก้าโสโครกคราวนี้แกไม่รอดแน่ทันทีที่เห็นใบหน้าของคนบนเตียง ดอมกล่าวอย่างตกใจไอ้เวรแกเป็นใครแล้วทันใดนั้นเขาก็ได้รู้คำตอบ มอบตัวซะ ถ้าไม่อยากร่างพรุน ภายในห้องลายล้อมด้วยตำรวจที่ยืนเล็งปืนมายังทิศทางที่ดอมยืนอยู่ ถึงแม้เขาจะรู้อยู่แล้วว่าทางเลือกของอาชีพอย่างเขามีเพียงแค่สองทาง คือผู้ล่ากับผู้ถูกล่า สถานะของตนในตอนนี้คือผู้ถูกล่าเมื่อรู้บทสรุปดอมจึงยินยอมให้ตำรวจจับกุมตนเองแต่โดยดีที่ผ่านมาเขาลงมือไม่เคยพลาดเลยสักครั้งมีแต่เพียงครั้งนี้ที่ทุกอย่างจบสิ้นเหตุการณ์จับกุมตัวคนร้ายให้ความรู้สึกตื่นเต้นกับพ่อบ้านชราเป็นอย่างมาก เขานึกไม่ออกเลยว่าคุณชายเอริกมั่นใจได้อย่างไรว่าคนร้ายที่ลอบยิงเซน ต้องหวนกลับมาอีกครั้ง เอริกหัวเราะที่จริงตนเองก็แค่คาดเดาเท่านั้นเอง แต่เพราะสัญชาตญาณที่อาจเรียกได้ว่าคุ้นเคยกับความเป็นความตาย บวกกับลำดับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น หากบอกว่าลางสังหรณ์พ่อบ้านจะเชื่อข้าไหมล่ะ แน่นอนข้าเชื่อคุณชาย ต้องขอบคุณคุณชายเอริก ที่ช่วยให้ทางตำรวจสามารถจับกุมตัวคนร้ายรายนี้ได้อย่างง่ายดาย ตำรวจกล่าวคำขอบคุณเรียบร้อยแล้วทยอยพากันออกจากห้องผู้ป่วย เอริกเห็นสีหน้างุนงงของพ่อบ้านจึงเอ่ยถาม พ่อบ้านยังไม่เข้าใจอะไรอย่างนั้นเหรอ ข้าสงสัยว่าทำไม ต้องทำกันถึงขนาดฆ่าแกล้งกันด้วยเซนเป็นเพียงแค่เด็กทั่วไปเท่านั้นไม่น่าจะมีปัญหากับใครถึงขั้นขนาดโกรธแค้นได้ขนาดนี้เลยงั้นถ้าบอกว่าเป็นเพราะข้าล่ะ พ่อบ้านถึงกับตาโต จริงด้วย ต่อให้คุณชายตัดขาดจากมาดาม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามาดามจะยินยอมลามือ กลับกันนั่นยิ่งทำให้มาดามตัดสินใจลงมือขั้นเด็ดขาด ไม่ว่าอะไรหากมาดามไม่ได้มาครอบครองเธอก็พร้อมทำลายสิ่งนั้น ไม่ว่ายังไงมาดามก็ยังคงเป็นเพียงแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการความรักและความห่วงใยจากคนในครอบครัว นั่นคือสิ่งที่เธอโหยหาแต่ไม่อาจได้มาครอบครอง กระทั่งความรักจากสามีที่เริ่มตีตัวออกห่างจากเธอโปรดติดตามตอนต่อไป